นู่นทุกคน หาไม่เจอครับ นี่หลังนี่อยู่นี่ครับ นู่นครับไปนู่นนะครับนู่น ใส่ตรงนี้นะครับ ไปนู่นครับ ลงนะครับ ลุยนะครับผมวันนี้
โอ้
ถึงคาต้องแสดงก็ต้องแสดงนะครับทีนี้ โอ้ โอ้น้ำไม่ลึกนะ
น้ำไม่ลึก เออ เขี่ยลึกๆเลยนะ
โอ้โห ช้อนแตก
<laughs> เฮ้ยจับสายให้ดีนะ อย่าดึงสายเลยให้ให้โดนข้างล่างเด้อ
โอ้โห
เฮ้ย
ช่อนช่อน
ฮะ ตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยถามจริง เฮ้ยจับเลยเป็นอยู่ป่ะ
เดี๋ยว
เออเออ เฮ้ยมันต้องได้เลยน้ำตื้นนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมด้วยระวังตะขอเด้อ <laughs> ผมหายเลย
นี่ครับทุกคน
โอเคโอ้โหกลืนนะมันพายได้
หากินกันคนละทิศคนละทาง นี่ครับ โอ้ผลงานครับผม นี่ครับไซส์บิ๊กๆกันเลยนะครับผม
เอาเบ็ดออกก่อน ไอ้ครูดเอาเบ็ดออกก่อนนะ
นี่ครับครับ โอ้ตัวนี้ยังไม่ตาย นะครับ